This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ดีพี่ผมไม่อยากกล้าไปคนเดียวเหมือนกัน
มึงใส่เสื้อนี้ใครจะกล้ากับมึงกูถามให้เนี่ย
ไอ้พวกที่มันกล้ามันก็มีมันยังกล้าทักมาเลย ไอ้เด็กคนเนี้ยมันไม่ธรรมดาพี่จริง
นี่มันลองของนะ
ๆมันก็เหมือนผมยุคแรกๆอ่ะเป็นไงอ่ะ สุดท้ายเป็นไงพี่ ขายรถขายฟูเรียอะไรคันละ500,000มาใช้หนี้จนหมดอ่ะ
โอ้ยมึงผ่านตรงนั้นมาได้มึงก็สุดจะเป็นคนแล้วจริงๆมึงผ่านบททดสอบทุกอย่างมาหมดแล้วบอล
ก็เข้าตู้ช่วงนั้นก็บัตรประกันผมมี10 กว่าใบมั้งพี่ที่มันเปิดได้บัตรประกันสมัยก่อนอะ
ใส่สูทไปด่า
นี่
หมด
มึงเห็นที่มันใส่
ไปไหนเนี่ย
ไปเลยเอาพี่ไปไหนอะ
สูทมาด่ามึง
ไม่ไปเรเบลไม่ใช่เหรอ
อ่ะผมจะไปเรเบลไงพี่ทางเนี้ย
โอ้โหมึงอ้อมโลกเลยเนี่ย
ให้ผมลองความแรงรถไงพี่ทางตรงนะ
อ๋อ
รถแม่งดีจัดเลยว่ะพี่ พี่โนไม่ดันปืนเหรอครับพี่โน
เอาดันให้คนอื่นก่อนนะฮะดันให้น้องๆให้เรียบร้อยก่อนกูใช้ขึ้นตอนไหนกูขึ้นได้
อืม ไม่รีบใช่ไหมพี่
ไม่รีบไม่รีบ
ตอนเนี้ยไอเซนมันไม่ค่อยมาเลยอะพี่โน
มันเป็นอะไรมาเนี่ย
เพื่อนผมพี่มาหามีปัญหาครอบครัวไอ้พี่หนักเลยแหละตอนเนี้ยหนักเลยอ่ะ
เรื่อง
ก็คือไอเซนอ่ะมันผมส่ง เรื่องไอ้นี่ไปแล้วเรื่องแบบยื่นเรื่องไอ้ที่ได้เงินทางค่ายเนี้ย
อ่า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 
ใกล้ได้แล้วแหละมันผ่านละยอดเขาให้กำลังให้มันแบบสอบอยู่และอยู่
ไม่ปัญหาของมันที่ครอบครัวมันคือเรื่องอะไร
ใช่และคือระหว่างสอบเนี้ย มันเสือกมีปัญหาก็คือว่าคือเหมือนมัน stream นานมั้งพี่และแบบเสียงดังด้วยที่บ้านอ่ะ
สู้สู้ครับรับเอ็ดผมหน่อย
อ่า อ่าอ่าอ่า
บ้านมันแบบเสียงดังลงด้านล่างและคนไม่ได้หลับไม่นอนพ่อแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ
เข้าใจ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 
แล้วก็มันจบม.6 แล้วอ่ะมันไม่ต่อมันจะ drop มหาลัยด้วย ก็เลยมีปัญหาใช่
อ่า
นั่นพี่ตอนนี้ทะเลาะกันหนักเลยมันไม่มาตีมแหละมาอาทิตย์ละครั้งอ่ะ
ปะ
เวลาเล่นก็ไม่พูดเลยแล้วพี่
อ่า ฮะ
ผมเสียดายไอ้นี่แทนมันไงมันผ่านมันได้เดือน 70K อ่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวกูจัดการให้เรื่องนี้
60K อ่ะ ใช่พี่โดมันแบบ
เอาแบบสบายใจเลย อยู่แบบไม่อึดอัดด้วยเดี๋ยวกูจัดหาให้
มัน
เดี๋ยวรอคุยมันเดี๋ยวคุยมัน
ใช่พี่ลองคุยกับมันดูพี่มันผมอยากช่วยมันอยู่มันมหาลัยมัน drop ได้เว้ยแต่ ต้องเข้าใจมันเสียงดังแล้วแบบยายมันแม่มันแบบมันเป็นบ้านไม้แล้วด้านล่าง
อ่าอ่า เข้าใจเข้าใจ
มันดังทะลุลงไปเลยอ่ะพี่ใช่
กูเห็นบ้านไปแล้วกูเข้าใจ
ใช่ใช่พี่ผมสงสารมันไง
อ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเรื่องนี้บอกให้มาติดต่อกูมา
ได้พี่ทางเฟซใช่ไหม
เออทางไหนก็ได้ได้ทุกช่องทางอ่ะ
ได้พี่โน ขอบคุณมากครับพี่โน
อ่า
นี่ต้องงี้ต้องเจอของจริงงี้ เชี่ยสุด respect เฮียเซนมึงแม่ง สุดว่ะมึงมีคนคอยช่วยเยอะไว้เพื่อน ต้องงี้เดี๋ยวว่าไอเซน มึงมาทิ้งอนาคตไปไม่ได้เว้ยมึงคือ the boss DiamondHead นะเว้ย มึงบอสเซนน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้กูไปประชุมที่ชลบุรีพอดีเลยปะ ติดต่อมาได้ไหม
พี่โนสวัสดีค่ะ
ติดต่อได้พี่ก็ลองแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองเจอมันหน่อยก็ได้นะพี่มันเครียดมากเลยช่วงนี้
ปาสกิดมันเลยบอกพรุ่งนี้กูมีประชุมตรงแถวชลบุรีประมาณ10 โมงเช้าอ่ะ บอกเลยติดต่อพี่มาหน่อยเออ
ได้พี่เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ โอ้โหสด มันกินเหล้าอ่ะแบบกินเหล้าเมาอ่ะ
กินแล้วได้เฮียอะไรขึ้นมาถอยรถได้ปะ
มันแซดไงพี่มันแซด ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่กูถามหน่อยแดกเหล้าแล้วมึงเครียดมึงแดกเหล้าแดกเหล้าแล้วได้เฮียอะไรขึ้นมา
พี่ต้องถามตัวมันเองล่ะ มันบอกว่าเขา
มันไม่ใช่ทางออกไอ้เฮียเหล้าอ่ะ
จะตัดแล้วนี่แบบ ทะเลาะมันทะเลาะกันแรงจริงผมเข้าใจมันที่มันไม่มาตีมันไม่ใช่เรื่องเบาๆมันแบบถึงขั้นจะตัดแล้วอะตัดพ่อตัดลูกแล้ว
มันก็เรื่อง มันเรื่องภายในครอบครัวเออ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 
มันเครียดจริงๆพี่ ผมไม่อยากช่วยมันอยู่แต่ผมอยู่ไกลไงผมช่วยอะไรมันไม่ได้อะ
เดี๋ยวกูไปบ้านมันจบไอ้เหี้ยไปคุยกับทางบ้านมันให้เข้าใจว่ามันปัญหามันเกิดอะไร
มัน ใช่เขายังไม่เห็นเม็ดเงินเขาเลยคิดว่ามันแบบเล่นเกมไปเรื่อยไงพี่
เออเออเออ
ไม่มีใครคิดหรอกมันจะได้เงินนะแต่มันผ่านแล้วยอดมันอะ ผ่านอยู่แล้วล่ะ
งั้นมึงบอกให้มันติดต่อกูตอนนี้เลย
ได้ผมทักให้ตอนนี้พี่ขับรถให้ผมได้ไหมล่ะ
เออ ได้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 
ไอเซนมึงแม่งโคตรโชคดี ไอเฮียกูบอกให้ ถือว่า คือแบบสงสารมันไงเฮียมันหลายๆอย่างไอเซนอะ ชื่อเฟซมันชื่อเฮียอะไรนะไอ สลา สลายุ อันไหนวะเฟซเฮียนี่แบบวะ เฟซปลอมเนี่ยนี่ ไหนวะเฟซไหนวะไอเซนอะ
มีเบอร์โทรไปไหมเอาเบอร์โทรมาก็ได้เดี๋ยวกูโทรไปเอง
ได้พี่เดี๋ยวขอให้เนี่ยกำลังจะทักไปหามัน ผมโทรคุยกับมันอยู่2 วันก่อนมันงอมไงพี่มันงอม
อืมอืมอืม มาเดี๋ยวกูไป เคลียร์ให้
เผื่อเขาอาจจะเข้าใจมันไงพี่มันจะดีอ่ะ
เออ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 
อันนี้เฟซจริงเหรอเนี่ยออย
มันพูดแล้วเขาไม่เห็นภาพนะถ้ากูไปพูดเขาน่าจะเห็นภาพกว่า
จริงพี่มันเป็นเด็กไงพี่มันพ่อแม่เขาไม่ค่อยเชื่ออะไรมันเยอะ
อืม
มันที่เถียงกับพ่อแม่กลางตีเปิดตีมาด่ากันยับเลยวันนั้นผมเห็นแล้วโอ้โหมันหนักแล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วเนี่ย
กู กูต้องขับแลมโบไปได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยจะได้เชื่อถือหน่อยไอ้สัตว์
สีถลอกนะพี่แถวบ้านมันป่าเถื่อนด้วยดิ
เอออ่าอ่าอ่า โอ้ยป่าเถื่อนเจอกูเดี๋ยวเด้งหมดอะไอ้สัตว์
อุ้ย
พี่โนหา600 ถึง 800พี่
ตาย
หาได้ครับ
หาเลขอะไรเลขวอลเหรอ
ใช่
ดีเอ็กหมดยัง
ทักไปแล้วเดี๋ยวรอไอเซนมันอ่าน
พี่เสิร์
พี่โนเฟซพี่อันไหนพี่เฟซพี่ อันไหนพี่
AMINO
A นะ
อะมิโน
A A M I N O อามิโน
เดี๋ยวกูไปทักเดี๋ยวกูไปในนี้ก็ได้
อามิโนดากอนใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่ใช่อะมิโนแล้วก็ อ่าขึ้นละ
พี่รับ add ผมหน่อยดิโอ้โห add ไปไม่ได้ด้วย
อ่าอ่า
add ไปแล้วพี่ add ไปแล้ว
ก็ส่งให้หมดไปเลยสิคะ
ผม add ไปแล้วนะพี่โนเดี๋ยวรอมันอ่านผมตอนเนี้ย
อ่ากูรับแล้ว
ขอบคุณครับพี่โนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้มันทักพี่ไปแล้วก็เบอร์โทร
ได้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 
เชี่ย
ไม่เอาอันนี้อันนี้ด้วยเอาอันนี้ไป
สุดกูบอกให้ นั่นแหละไอ้เซนเอ้ยมึงจะทิ้งอนาคตตรงนี้ไม่ได้เว้ยอนาคตมึงอีกไกล ทางข้างหน้ามันจะมีอีกไกลให้มึงเดินเว้ย ไอ้มหาลัยอ่ะมัน drop ได้เรียนอ่ะมัน สอบเทียบเมื่อไหร่ก็ได้มึงอายุ40มึงก็ยังต่อมหาลัยได้ มันไม่ยากหรอกแต่ว่าตอนนี้โอกาสมันต้องคว้าว่ะ